บริษัท ไอ คิว ดี Media จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
สวัสดียาย
อ๋อแก้วลบมาแต่โรงเรียนแล้วลูก
ครับยาย
อ๋อเออเออเออดังลูกเออเดี๋ยวอาบน้ำกินข้าว
ครับยาย พอเกิดเป็นเด็กต้องภาคเพียร โอแก้วเรียนวิชา เกิดเป็นเด็กต้องภาคเพียรเรียนวิชา วันข้างหน้าอนาคตจะสดใส เล่นเรียนดีตัวยายก็ภูมิใจ วันข้างหน้าต่อไป จะอยู่ดีกินดี โอ้อย่าเกียจคร้าน เลยนะนุย
อ่ารอบมาแต่โรงเรียนแล้ว ลั่นแม่เต้า
ครับ ผมกลับมาแล้วยาย
ก็เรียกแม่เต้าอย่าเรียกยาย
แต่ว่าครูบอกไว้แล้วว่า ครูสอนไว้แล้วว่าถ้า แม่ของแม่ก็เรียกยาย
ไอ้นั่นภาษากลางก็เรียกยายแต่ภาษาบ้านเราก็เรียกแม่เต้า
แม่เท่าเหรอ
เออแม่เต้า
อะไรเนาะมาหนูอะไรแบบนั้นไม่ไม่ได้ได้
อะไรนะลุงปราบ
อะไรแบบนั้นไม่ได้ได้
ครับ
แต่อย่าลูกมึงมาเอ็น
เล่หน้าหน้าตาเศร้าๆบันเปลือ ผมโดนเพื่อนล้อมาอีกอะ ตกเพื่อนล้อแบบเพื่อ เพื่อนมันหาว่าผมเป็นเด็กที่ไม่มีพ่อมันหาว่าผมไม่มีพ่อไม่มีแม่มันหาว่าผมเป็นเด็กกำพร้ามันหาว่าผมนี่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ ทำไมเพื่อนมันพูดว่ามันล้อผมทุกวันเลยยาย ผมจะชกผมจะต่อยมันก็นึกถึงยายยายบอกว่าอย่าไปชกอย่าไปต่อยเขา อ๋อเพื่อนแรกว่ามึงเกิดมาจากบอกไม้ไผ่ ครับยาย ทีนี้ผมอยากจะถามยายว่าพ่อแม่ผมเป็นใครกันแน่ยายช่วยบอกผมหน่อยสิ มันไม่ฮักก็ต้องฮักมันไม่แตกก็ต้องแตกมันไม่รู้ก็ต้องรู้ สักวันหนึ่งเราต้องแก้จารา ทีนี้ถ้าว่าเด็กถ้าว่าแก้วมันรู้ว่าพ่อแม่มันอยู่ไหนเดี๋ยวตุ่มกูอะไรกูโยกกับไก่
มามือไม่นองอย่านองนะมีตับน้ำตาเอง
มึงอะยังไม่หยุด
เราหนึ่งแก่แล้วมันยังตับน้ำตาได้เลย กูแกนอยู่ไอ้ปวกแกตาย แกนอยู่ไอ้ปวกแกมาในตายกูนะโอ้เมียมากัน
พ่อแม่มึงตายแล้วลูกเอ้ยยายบอกกี่หนแล้วแหละมึงตามไรกี่หน พ่อแม่มึงตายแล้วจริงทำไมพอถามเรื่องนี้ยายต้องร้องไห้ทุกที แสดงว่ายายโกหกผมเนี่ย ลุงแปรบยายโกหกผมใช่ไหมพ่อแม่ผมยังมี
มาไม่บอกแม่มึงตายอะไร อะไร
ตายยังไงพ่อแม่ผมตายยังไง
รถมดเหยียบ
โดนรถบดเหยียบ
นั่นรถมดขึ้นกวนนั่นแล้ว มาหน่วยความเร็วสูงเหยียบ
รถบดแบบไหน
รถมดนั่น
แต่อกเด็ก
แม่จ๋าแม่ แม่จ๋า
โอ้ คือว่าเอ้ย โรงแรม
พี่แปรบ
ครับโรงแรมไม่ดี ในตรงมาโรงแรมมาโรงมา
ใจมาลองมารำนะเว้ย
แม่จ๋าแรมผิดไปแล้วแรมขอโทษ
มาไม่กูไม่หลกบ้านมึง
ใครอ่ะ ยายครับใครยายใครไอ้ลุงปราบ
มารู้หมดอุเรียนเอาเองนะ โอ้ดาดมาเป็นหน่วยตั้งหัวแล้วหัวเป็นเล่นโอ้มาแล้ว
นี่หนู หนูชื่ออะไร ผมชื่อแก้วอะคุณป้าชื่ออะไร ป้าชื่อแรมจ้ะ ป้าชื่อแรม จ้ะ ป้าเป็นใครป้าเป็นไม่ไม่ต้องแรง
ไปละมึงไปป่อนก่อนที่กูเอา ไม้ตีหน้ามึง ไป
แม่
แม่ได้กูไม่หลกบ้านมึงไป
ยายครับอย่าไปใจร้อนอย่าไปใจร้ายกับผู้หญิงคนนี้ที่ยาย
ไม่ใจร้ายคือมึงไปหนุไปไปดูในห้อง ไป
แม่จ๋าแรมผิดไปแล้ว แรมจะกลับมาอยู่กับแม่
ไม่ปักมาอยู่ได้แล้วแรกดูมึงตุ่มแม่มึงตุ่มโดกมึงไปมีความทุกข์แต่มึง พอทุกข์แล้วมึงรับมาบ้านมึงไป
แม่
เอ้ย
อดแสนแปลกใจใครกัน ที่มาร้อง แสนแปลกใจใครกันที่มาร้อง น้ำตาน้องตอนนี้ ที่เราคว้าวแหลง ก้อยตอนยายลับ ได้เวลา ป้ากายานี่ตาม โอหรือยิ่งแปลกหน้าไป ตะโกนกองร้องไห้ในครานี้ ป้าคนดีนี่ป้ารองทำไร โอกาสนี้แรมเช้าแต่เช้าใจป้ากาไม่กรวนกรำ โอ้แล้วเธอรำเรียกใจ โอ้ป้ากาไม่กรวนกรำ โดมารำเรียกใจ แต่ก่อนกองร้องว่า แม่ข้าเพราะเห็นใจ ข้าเพราะเห็นใจ บ่าวก็ทำน้ำตาไหล เขาทิ้งหน้าใหญ่โอ้ยอาย เขาทิ้งไอ้โอ้ยอาย ปัวเธอดาปัวเธอทิ้ง เธอยิ่งแตกเรา ก็ทำให้ยิ่งแตกเรา ใจดวงนี้มีแต่เจ้า เมื่อเบาเบาไม่บนเลย พลาดไปแล้วผิดไปแล้ว ร้องเสียงแจวแก้วตา แม่ปลักใจแม่แกว่า เจ้านาไปไหวนะ เจ้านา ไหวนะ แม่จ๋าแม่ แรมรู้ว่าแม่โกรธว่าแม่เกลียดแรมขนาดไหน แรมเข้าใจหัวอกของแม่จ้ะ เมื่อก่อนแรมเคยทิ้งลูกไปแรมไม่ได้คิดอะไร หัวอกลูกในขณะนั้นก็คงจะเหมือนตอนตอนนี้ ตอนที่แรมโดนแม่ผลักไสไล่ส่ง แต่จะโทษใครได้แรมเป็นคนทำทั้งนั้น ชาติหน้าถ้ามีจริง ขอให้แรมได้เกิดเป็นลูกแม่อีก แม่จ๋าชาตินี้แรมลาก่อนจ้ะ แต่โกนกองร้องว่า แม่กาเอ็นใจ แม่โปรดเอ็นใจ นี่จะทำกันชนะ ลูกแก่ไข่ในปันละ ที่ลูกแก่ไข่ปันละ และเด็กเอ๋ยเด็กเจ้าเจ้า ที่เธอยังเศร้าโรกา โอ้เธอยังเศร้าโรกาลูตาลาตาโยคี โอ้ยโยคียังรอคอย เจ้ามูนีผู้รอคอย สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนัก วัดทุ่งตะเคียน มีท่านอาจารย์วินยูเป็นเจ้าของสำนัก โอกาสนี้ก็มีสานุศิษย์สองคนด้วยกันมาฝากตัวอยู่อาศัยอยู่ที่นี่ นั่นก็คือนายเปียกนายพูนแก้ว หลังจากที่ ได้เกิดการต่อสู้ระหว่างนายนิกรกับจอมยักษ์อัครเดช เมื่ออัครเดชพ่ายแพ้ก็ได้หนีกลับบ้านเมืองทิ้งนายเปียกนายพูนแก้วไว้ที่นี่ บุคคลทั้งสองก็ไม่อยากที่จะกลับไปเมืองยักษ์อีก ตัดสินใจเดินทางหาที่พึ่ง จึงมาพบสถานที่แห่งนี้ครับ โอกาสที่เขานั่งสนทนาอยู่ ที่นี่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างพี่น้องติดตามมาความเข้าใจต่อ ก็เดินทางมาถึง พูนแก้วถึงที่นี้ ว่าเดินทางมาถึงพูนแก้วถึงที่นี้ แย่ให้ดีว่าที่นี้ที่ไหนนะ แล่แล้วที่มาถึง ไม่รู้ว่า กระด้านตีเราก้าวมายังไม่รู้ว่าตีใด ว่าเดินทางมาถึงบุญแก้วถึงตีนี้ แลให้ดีจะน้องว่าที่นี้ที่ไหนนะ แลแล้วแต่เราไม่รู้ ว่าที่ไหนกันเรามา แลไม่จะดองยาว่าที่ไหนกันที่นี้ เราเดินทางมาถึงบุญแก้วถึงที่นี้ แลให้ดีที่น้องเออที่ไหนนะ แลแล้วก็ไม่รู้ที่ไหนกันเรามา แลไม่จะยองยาว่าที่นี่มันที่ใด กลอนพี่ใหญ่เลย ฮะ ว่ากลอนเลยกับป้ามาว่า กลอน วันเว กลอนวันเวเพื่อ เวียนอยู่ตรงนั้นเลย อันเออเมื่อโน่นนะก้าบนตังวันเวงั้นเวียนอยู่อันนี้ อ๋อ เกยอันนี้ฮะเกยอันนี้ผมอันนี้เจอเปียกกับอ๋อนายเปียกกับ คนล่างนู้นผมเจอปุ่นแก้วกับอ๋อ นายเปียกนายปุ่นแก้วกับอ๋อ ไม่ปักอ๋อไม่จะไม่ใจรอบไรกันที อ๋อปลื้อแกว่าอ๋อ อ๋อนายเปียกนายปุ่นแก้วนะกับ แล้วเจียด เจอเด้อตอนนั้นตำเต้าเจอเพื่อนอยู่ แย่งปลื้อบันดัน ใช่แรงยาปะคน เราอย่าตื้อเลยกับไอ้เปียกอยู่เมืองยักษ์มาก่อน อ๋อนายเปียกอยู่เมืองยักษ์มาก่อนกับไอ้เปียกอยู่เมืองยักษ์ผมอยู่เมืองยักษ์แต่แล้วพวกเราพอดียักษ์มาต่อสู้กันทีนี้ยักษ์เป ทีนี้ยักษ์กลับบ้านเมืองก็ดีพวกเราก็ต้องหาเตโย เรามาก็ปึงกันอยู่ที่จนอย่ารังเกียจนั่น ไม่ตีตามปลื้อโยมเออ วัดว่าเป็นสถานที่แก่เราให้การต้อนรับทั้งหมด จริงไหนที่ก็ไม่เอาเลยก็ป่าต้นมาก็ป่ามาไหว้วัด จริงไงก็ไม่เอาเลยก็ป่ามาไหว้วัดอันนี้ คนตายก็ป่ามาไหว้วัด มาคบลูกเกยเลยก็ไม่เอาก็ก็ป่ามาไหว้วัด แมวก็ไม่เอาก็ก็ก็ป่ามาไหว้วัด แม่ไม้อะไอ้นั่นก็ไม่ป้ามาเลย ก็ว่ามาทำไรเลยว่าเติ้นก็ว่าใจยัดได้นี่ เกยเหมือนหน้าเหมือนเติ้นนั่นแหละเนี่ย อีบ้าปล่อยอยู่ก็ไปรบเจ้าบ้านเรา อ๋อนี่จีน่ากับจันไม่ใช่จีน่าเลยแต่เราทำนิ้วให้มันตรงหน้าเติ้น หัวหม้อนะเติ้นอย่าบอกได้แต่ผมก็มาอยู่วัดกับผมเช็คเลยแล้วเลย ผมจะไม่จำเป็นจริงผมไม่ใจมาอยู่ แต่เรื่องไรก็จำเป็นมาอยู่วัด เหตุผลไรที่ไม่อยากเข้าวัด มันจำเป็นสุดๆเลยแหละ ต้นผมมีหลายกวางนะประวัติผม ผมยังพออยู่คนแม่นแหละ พอได้กี่คนแล้วล่ะ ผมยังพออยู่เจอเพื่อพอไหนเปียกเจอโยกับฮะเจอโย พอเจอโยกับ พอผมเจอโยแต่แล้วปรากฏว่าแกเมาถึงเราไก่ตุบ อันกับเราก็เจอตุบตายถึงว่าตุบแม่กลางโดน ผมก็ตั้งใจว่าเจ็ดอันรบพอเลยก็เติบเลย เติบเลยไอ้โรนี่ว่าเคยเป็นคนกล้าพออันกับ ไม่ใจแต่เจ็ดอันแต่ว่าโร เคยคนกล้าพอนายเปียกเจ้าอาวาสที่ผมบนมาตรวจ นายเปียกโรเพื่อพอจันก้าวตรงนั้นนี่แกบอกกันเอง บอกเพื่อ ญาติโยมจันก้าวได้แล้ว ญาติโยมมานั่งให้พร้อมกันนะอัน พอโยมมานั่งพร้อมได้แล้วแกบอกเลยแกว่าเพื่อสัพพิติโย สัพพิติโยครับ อันนี้ว่าผมว่าไม่เคยแลกันตีโยโยอันว่าพอผม ก็แล้วต้องเจ้าอาวาสนั้นแม่น มึงจำเพื่อเดียนเปียกกูจำเพื่อกูบรู้วันกูย่องไปต่างล่างธรรมาสนู่น พอก็ตรวจเสร็จอ่านเออเห็นว่าวังเวงวังเวงกูโดดตีบ มึงว่าเอวกัก ปราณเอวหักกูเอา แล้วกูแล้วมึงเอวหักเพื่อไม่เอวหักเพื่อปลาไปแล้ว ที่วังเวงวังเวงเกนั้นกาพัด ใจกูตีบตกตรงนั้นบ่ดีตีบตรงไหนไปไม่กลับอ๋อ ตีบตกอันนั้นเออจะโตก็รับไม่ตื่นนั้นป่านนี้ตายแล้วอ๋อ หยาดบ้ากัน กับปลากับตรงนี่ก็ไม่ก้าวกันพุทธ นะเดี๋ยวที่อย่าโกรธกัน ไม่ใจวัดจ้านละจ้านโกรธเลย ตอนที่บวชนี่นานแล้วไล่จ้าละจ้านบวชตั้งแต่เด็กๆบวชอยู่วัดอยู่ว่าอะไรทำจิตให้มีสมาธิใจแก่บ้านไม่ก้าวเอ็นบวชแหละพี่ ใจบ่ได้กินกันในวัด จะไปตามปลื้มปนั้นหรอ ไม่กูลองอยู่ว่าเล่นี่ปุ่นแก้ว อุ้ยเล่นี่วัดนี่เราอยู่ได้ไหม มันเพื่ออ๋อพระกันได้อย่างยึดติดในคำพูด รูปรสกินเที่ยงเลยประยันไม่ร่มควรจะเป็นพระก่อนอันเออความโลภความหลงไม่ควรมีในพระ อันเออกูไปตาวัดหนึ่งวันก่อน วัดน้อยกูไม่รู้ว่าวัดน้อยเหมือนขึ้นรถนี่ ขึ้นรถเออขึ้นรถเมล์ขึ้นรถตรงแต้วขึ้นรถตรงแต้วเออกับกับพระนั่งอยู่ก้อนเลยกูวักมือขึ้นไป ไปนั่งกลางพระเลย ทีนี้พระกูงั้นกูตัดไม่ขาดตุกลิ้งทุกอย่างต่างโลกอย่างตัดไม่ขาดอันเอออย่างลงไล่ในรูปรถกลิ่นเจียง มึงรู้เพื่อการจังว่ากูขึ้นไปนั่งกลางพระเลย กระโดดเก้ไปจักปักปรากฏว่าเด็กเจ้าร่องคนขึ้นมานั่งกลางรถอ่าขึ้นรถเด็กเจ้าขึ้นรถกันเออ วันนี้พอเด็กเจ้าเจ้าขึ้นหนังมันรถเร็วมันก็แล่งแต่เรื่องของมัน วิวันนี้เราไปเที่ยวที่โลตัสแต่นี่เราจะเที่ยวที่บิ๊กซีวิแต่เช้าว่างๆนี่แม่มองไปเที่ยวนี่ตัวโน้นเบาๆเยอะเลย
เจ้าเจ้าแรงเออ กับเราก็แต่พอนี้แรงไปแรงมามึงว่าไปออกเรื่องแควนเลยอ่าเนออีดาวันเนี่ยอีดาวันว่านี่แม่เคยจ้างมาในเราวัน ถ้าแควนอะไรฮะปัวอะไรแม่ไหวเลยรัง รังตุ้งตุ้งโปร่งโปร่งลังกูกูวันแล้วนัด อะไรก้องเย้ยวะอันเออ ใจจำกันดีจุดนาตาเย้ยจุดจุดนั่นก็ไหวแล้วว่าเมตีน เจ้าเจ้าวะเออ ให้แล้วว่าเมตีนไก่ว่าเมตีนยาวคนนั้นยาวไก่ว่าเมตีนใหญ่ ว่าเมตีนยาวคนนั้นต่างใหญ่ต่างยาว แต่มึงรู้เพื่อปลาตัดไม่ขาดปลาแต่เด็กตีนลอยอยู่บนเนี้ย พอบูเจ้าเจ้าเล่งงดตีนน้อยแยงไปใต้บ่อผล ใจจะแยงไปใต้บ่อก็เกจักจักเส้นไหน ว่าแม่ตีนไปได้สักเส้นมึงไอ้แรงไอ้คืน แรงเผื่อนเออแรงไอ้นัดเลย น่าดูสินะเออ ก็หลับหลับรอรอตรงนั้นโยมก้าวมาดิ ก้าวมานี่ก่อนโยมเออ นมัสการกับท่านอาจารย์อ๋อเจริญพรโยมหนังหนัง แล่หน้าตาเจ้าเจ้ากินน้ำกินไรมาแล้ว เล่นกับเราไม่ตามนะเล็กเดียวนะ พอเจ้าเจ้ามาแล้วทำเป็นตามทำแกก ก็ทำแกกหรือที่ เจอเพื่อโยมหนูมีชื่อว่าแรมจ้ะโอ้เจอแรมจ้ะ ไรมาหน้าตาเศร้าเศร้า โดนไล่ออกจากบ้านจ้ะเดินไล่ออกจากบ้านจ้ะ ก็ไล่ก็ยิกออกจากบ้านสามีไล่แม่ก็ด่าลูกก็ไม่ต้องการ ผัวคนเก่าก็ไม่รัก แล้วกี่ก้นกองหมดเนี่ย จังเนี่ยคนเด็ดร่ามตำตาอยู่แล้วนี่ก็กูเลย มึงอะเพียกคนเด็ดร่ามไม่แน่นะอะไรกูเลย เออนี่เตอมาแกนี่ต้องมาตำเปลือ หนูอยากจะฆ่าตัวตายมันรู้แล้วรู้รอดแต่มาคิดใหม่แล้ว มันเป็นบาป มันเป็นบาปจ้ะ แต่ที่มาที่นี่หนูอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยบวชให้หนูหน่อยอ่า นี่เตยมาบวชอยู่นี่ค่ะโอ้ นี่แล้วโยมเออคนเรากันนี่ปัญหาไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ปัญหาที่หลีกเลี่ยงได้เราควรบวชตรงนี้อยู่ในสถานที่ที่สงบ ค่ะ ถ้าอาจารย์บวชให้หนูด้วยอ่าได้ได้โยมเอออาจารย์บวชได้ก็โยมไปปักก้นนะไปปักโอเคกุด ไปปักโอเคกุดกลางกุดของอาตมาตรงนั้นแหละ เล่นไม่ให้ไปปักที่กุดกลางเปลว แล้วก้นยิงมึงให้ไปปักไกลๆปลื้อเหรอเห็นกับเรายิก นั่นแหละ ไปปักที่กุดกลางกลางกุดจานโยมตรงนั้นนะ มันเป็นมันแค่พอได้เลขเห็นกันไหน เพื่อว่าการตกบกพร่องตรงไหนค่ะนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์จ้ะ หรือจี้นี่นะเอาเปรียบนะกับพวกเรานะมึงอย่าไปรบแกนักนะหรือจี้แกเป็นปลาเป็นตรงแกเข้าใจแล้วแกมันจะปรำไม่ก้องบาบาแบบนั้นนะมาแน่นี่กูไม่ยัดกันนำหน้าอย่างเตอ หน้าอย่างเตอกับจันทำกันเอาเองนะอาตีอยู่ตีกินกับแต่ถึงวันเย็นนี้กินข้าวหน่อยอ๋อปลากินหรือข้าววันเย็นมาแน่ไม่ลักกินเอาได้มั่งเหมือนกูเคยบวชกันแล้วทำไมอ่ะมึงเคยบวชเออทำไมที่กูบวชทำไมอันนุกมึงวะปกปืนได้กันวะมึงปกปืนกูไม่ยัดเนี่ยเพราะกูเชื่อเขาเชื่อเขาเออปกปืนไว้ในยามวันนั้นจังว่าหลงกองเป็นนั้นเลยนุกเฮ้ยเราเลี้ยงอาบัตเราอยากกลัวโรคอยากกลัวโรคเอออันนี้โรคขึ้นกินหลงกองโรงงานเลยมึงวะเฮ้ยเราเคยยิงโรคแต่ว่าเราเลี้ยงอาบัตทำเพื่อการเราทำตรงปืนไปได้แต่ว่าแล่หลงกองโจนน่ากินปังยิงเออปลัดแจ็คหลงกองโรคเอาใจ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 ตรงแรงแบบนั้นเราเลี้ยงอาบัตไงไปไปไปอาตีปักอยู่ในวัดวะอาตีปักเออให้กูอยู่แก่เจ้าวันแล้วนะตัดปัญหาความเศร้าในชีวิตก่อนที่ยอดชนิดเตอจะปลิดตั้งกาป่ากายมาพำนักอยู่วัดว่าไม่ความว่าหน้าใหญ่ได้บวชกายโอกาสที่นิกรอยู่ในวังตรมใจวังทวินสิ่งต่างหลายคืนวันดีที่นั่งอภิปรายบอกอย่าใหญ่นั่งก็ละที่ญาติวงศาได้รับนอนพอบอกอย่าใหญ่นั่งก็ละให้วงศาได้รับนอน
อ่าเอาก็ไปลองไม่ดักนักชมก้มเจ้ากันนะก็ยุติการแสดงเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการหนึ่งประการใดพวกเจ้ากันนะกราบขออภัย โอกาสหน้าความไม่ก็มีโอกาสโปรดพบพี่น้องกับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์
บริษัท ไอ คิว ดี Media จำกัด สร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย